ใบเซอร์650
ค่าใบเซอร์650เจอ2ครั้งโดนไปกี่ครั้งโดนไปกี่องค์
เดินไป7 ใบ
7ใบเป็นเงินเท่าไหร่
ตก5,000
อ่ะ เจออาจารย์ครั้งที่3ไม่ต้องเอ่ยชื่อถามคำถามหนึ่งให้ผมหน่อย
ครับ
เจกเจอผมกี่ครั้ง
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
อ่ะเจกเสียตังค์ให้ผมไหม
ไม่เสีย
อ่ะ
เสียค่ารถอย่างเดียว
แล้วผมซื้อพระเจกไหมซื้อพระเจกไหม
ค่ารถมาดิ ยังไม่ซื้อเลยสองครั้ง
ถูกต้องเพราะพระเนี่ยไม่เขาเรียกอะไรไม่ใช่ไม่นิยมแต่เจกไม่เสียเงิน
เลย ใช่ไม่เสียเงินนึกว่าได้
อ่ะเจออาจารย์ครั้งที่3อาจารย์เนี่ยเรียกว่าเป็นอาจารย์โอยัวก็แล้วกัน
ค่าใบ เอาเยอะเลยโอเค
นะผมตั้งชื่ออาจารย์ที่อาจารย์ไปหาว่าอาจารย์โอยัวก็แล้วกันอาจารย์โอยัวได้เงินไป
อ่า อาจารย์เอาเยอะ
5,000 แล้ว
อ่า
อาจารย์โอยัวถามคำถามแทนผมหน่อย
ครับ
รับเงินผมไป 5,000 แล้วเนี่ยอันนี้แท้ใช่ไหม
ใช่เขามี
ถูกไหมเขาบอกว่าแท้ถูกไหม
อ่า
ช่วยซื้อผมหน่อยได้ไหม
อ๋อ
ถามคำถามนี้ให้ผมหน่อยว่าอาจารย์โอยัวครับอาจารย์ช่วยซื้อพระองค์นี้ผมหน่อยได้ไหมครับอาจารย์รับประทานเงินผมไป 5,000 แล้วฮะ ได้ไหมเจกรับปากผมได้ไหม
ไม่กล้าว่ะเดี๋ยวออกจาก ถิ่นของมันไม่ได้เดี๋ยวโดนล็อกแน่เลยกลัว
อ๋อมีลูกน้องลุมด้วยเหรอ
ไม่ใช่เขามีก็อยู่
อ๋ออยู่ในบริเวณอ๋อ
ในถิ่นของเขาก็ลักษณะแบบนี้อ่ะมันมีเปิด
แล้วเราจะคุยกับอาจารย์โอยัวแบบเปิดใจแบบคุยกับผมอย่างนี้ไม่ได้เหรออาจารย์โอยัวครับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวโดนแน่ไม่เอากลัว
อ๋อ
อันนี้ขอถามว่าเต่าฟ้าจริงๆเขาเอาใบเสือมาให้ผม7 ใบ
ผมเข้าใจอาจารย์โอยัวเนี่ยออกใบเซอร์มาแล้ว
ผม
รับประทานไป 5,000 แล้ว
ใช่ใช่โดนเล่า
ถามคำถามนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่กล้าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวไม่ได้
ถามใหม่นะ
ทำงานไม่กล้าถาม
ถามอาจารย์โอยัวครับรบกวนรับประทานผมไป 5,000 แล้วเนี่ยช่วยซื้อพระผมสักองค์ได้ไหมครับ
ไม่กล้าไม่กล้าทำไม
ออกใบเนี่ยวัดระฆังมาตั้งหลายองค์แล้วเนี่ย
ตั้ง7ใบอ่ะมี
7ใบเลยเหรอ
7ใบ
เลิกพูดจบละ เดี๋ยว ไม่ถามเหรอ
นะ
ถามหน่อยนะถามหน่อย
ทำไมมันถึงไม่ทันสมัย
มันไม่ใช่อะสิ
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อ